สำหรับต้นปีนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนมกราคมนั้นจะมีดวงดาวโยกย้ายราศีอยู่ สี่ ดวงนะครับ ดวงแรกก็คือดาวพระพุธ โคจรเดินถอยหลังนะครับเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ สิบสอง มกราคม หลังจากนั้นจะมีดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ สิบสี่ มกราคม ตามด้วยดาวพระอังคารนะครับเข้าสู่ราศีธนูในวันที่นะครับ สิบหก มกราคม และสุดท้ายก็คือดาวพระศุกร์จะโคจรโยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู แต่เป็นการเดินถอยหลังนะครับในวันที่ สิบเก้า มกราคม เท่ากับว่ามีดาวอาทิตย์ดาวอังคารเดินหน้า ส่วนดาวพระพุธและดาวพระศุกร์โคจรเดินถอยหลังพักองศานะครับผม สี่ดวงในการย้ายนี้ย่อมส่งผลต่อ สิบสอง ราศีดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับลัคนาสถิตณราศีกรกฎนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะครับ ต้องเรียนให้ทราบตามตรง เพราะมันมีอยู่หลายหลักเกณฑ์มากเลย เรื่องของดาวพฤหัสบดีเป็นแปดแก่ดวงชะตา ก็เป็นพินทุบาท ดาวพระเสาร์โคจรเป็นเจ็ดก็พินทุบาทเข้าไปอีก ต่อมาดาวพระพุธดาวอังคารดาวพระศุกร์ก็เข้าสู่มุมอริแก่ดวงชะตา ช่วงนี้ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ อริก็มีดาว มรณะก็มีดาว เป็นพินทุบาทเข้าไปอีก เหนื่อยหน่อยนะครับ ขอให้อดทนต่อสู้ไปเรื่องแรกเลยเรื่องของการเงินการทองนะครับ ดาวเจ้าเรือนของคุณนั้น คือดาวอาทิตย์ พอดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีมังกรไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดี ร่วมกับดาวพระเสาร์ถือว่ามีกำลังขึ้นเพราะเขาเป็นคู่ธาตุกันนะครับ ถือว่าโปรเจกต์หุ้นส่วนโครงการอะไรก็ตามที่อยากจะลงทุนช่วงนี้สามารถลงนามได้ เพราะว่ามันเป็น ตัวเสริมกัน ยิ่งเกี่ยวกับไฟยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับ เกี่ยวกับไฟยกตัวอย่างอะไรก็ตามที่มีไฟเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็สามารถทำได้ ยิ่งใครที่ต้องเป็นดารงดารามีแสงสีเสียงใช้ไฟพวกนี้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ ต่อมาคือดาวราหูนะครับที่เกี่ยวกับ วงการบันเทิงนะครับ หรือการตัดต่อคลิปอะไรก็ตาม หรือเกี่ยวกับงานเบื้องหลังที่เป็นเงามาอยู่มุมลาภะเข้าอีก ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่เสริมดวงชะตาแก่ราศี กรกฎ แต่ หน้าที่การงานโดยตรงนั้นเข้าสู่มุมอริแล้วนะครับคือดาวอังคารมันแปลว่างานที่เคยได้เนี่ยเรียกว่าสัมปทานตอนนี้มีคู่แข่งมาตีราคามาเบียดราคาคุณดังนั้นก็ต้องต่อสู้สักนิดนึงแต่ยังถือว่านะครับได้งานอยู่ไหมยังได้งานอยู่เพราะเป็นอุจจวิราชนะครับดาวอังคารเขาก็จะมีคำกล่าวว่าอุจจวิราชกับราชาโชคฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าก็ตีสั้นๆง่ายๆว่ามีคนมาเบียดราคาละแต่เขาเอาเอาคุณเจ้าเดิม ก็ยังเอาคุณอยู่แต่ขอลดราคาลงนิดนึงเพราะมีเจ้าอื่นมาตีแต่อยากได้คุณเพราะรู้มือกันมาดังนั้นตู้ราคานะครับแต่ก็ลดนิดนึงแต่ผลงานก็ยังเนี้ยเหมือนเดิมยังอยู่ได้รวมไปถึงอาจจะมีเกณฑ์ย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยเพราะดาวพันธุนะครับก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยที่พักที่นอนมันเข้าสู่มุมอริอาจจะมีเกณฑ์ต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสักนิดนึงนะครับยิ่งปีใหม่อาจจะชวนแฟนชวนคนรักชวนพ่อแม่ครอบครัวชวนลูกหลานไปทำบุญก็เป็นการเปลี่ยนที่นอนก็ได้ชวนไปท่องเที่ยวก็ได้ครับเพราะว่าที่ผ่านมาโควิดอาจจะปิดประเทศรอบนี้อาจเปิดประเทศแล้วไปเที่ยวสักหน่อยต่างจังหวัดใกล้ๆก็ไม่มีปัญหาหรือจะเข้าวัดเข้าวาปฏิบัติธรรมก็ได้ก็แล้วแต่สะดวกของราศีกรกฎนะครับ ต่อมาเรื่องของความรักอันนี้ผมว่าดาวเสาร์เนี่ยเล็งดวงชะตาเนี่ยมันทั้งดีทั้งร้ายนะครับข้อดีคือเป็นเกษตรไอ้ข้อร้ายคือบิณฑุบาตก็ตีง่ายๆครับคนเก่าๆเพราะดาวพระเสาร์จะเวียนแวะไปเวียนมากลับมาให้มันมีเรื่องมีราวละที่ผ่านมาเจอคนใหม่คุณมั่นคงเหลือเกินแต่ พอคนเก่าวกไปเวียนมากลับมาเจอไอ้ตัวนี้ปัญหามันจะเกิดแทนที่มันจะดีกับคนใหม่พอคนเก่ามา เคยคบกันเคยรู้ใจกันอยู่มาส่งผลแล้วทีนี้เลือกไม่ถูกคิดหนักถามว่าแล้วความคิดจะดีขึ้นไหมไอ้ความคิดเนี่ยตัวพฤหัสที่มันเป็นมรณะพินทุบาทเนี่ยไอ้เคยคิดดีๆรอบนี้มันไม่ดีแล้วแหมคนใหม่ก็อยากคนเก่ากลับมาก็ มีโอกาสเดี๋ยวมันจะเดินหน้าถอยหลังวกไปเวียนมาอยู่แบบนี้ดังนั้นมันจะคาราคาซังขอให้ระมัดระวังกันเอาไว้เรื่องของความรักรวมไปถึงคนรักนั้นก็จะขุดแต่ปัญหาเก่าๆขึ้นมาทะเลาะอยู่เรื่อยนะครับปัญหาเดิมๆที่มันเคยจบไปมันไม่จบแล้วเพราะเสามันเล็งตัวนี้และเล็งอยู่ยาวก็ต้องระมัดระวังตลอดปีไปนะครับอันนี้คือตัวของมุมภาพกว้างๆขอเตือนเอาไว้แต่จะบอกว่าเป็นอย่างนี้ทุกคนไหมไม่เพราะรายละเอียดบางคนในดวงชะตาของลัคนากรกฎอาจจะมีดาวที่ส่งเสริมกลายเป็นดีไปเลยรวยไปเลยก็มีแต่อันนี้ผมถ่ายเป็นภาพกว้างก็เลยมาขอเตือนจุดที่ต้องระวังและจุดที่ดีในดวงชะตานั่นเองครับ อันนี้ก็คือบทสรุปของลัคนาราศีกรกฎในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม